ชีวิตส่วนตัวของเขาเนี่ยคุณแม่ยินยอมสัมภาษณ์นะว่าอยู่ในห้องเดียวกันโน่นนี่นั่น
ใช่ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ในฐานะที่แม่จ้างเขาและเป็นคนรู้ใจ
20,000 ใช่
คุณแม่ครับแล้วอย่างเนี้ยทางเห็นว่าทาง
แม่ยินยอมนะ
ยิ้มทำไม
ครอบ ทาง
นะฮะ
แล้วทำไมต้องยิ้ม
เดี๋ยวน้องๆก็มา
คุณช้างอ่ะคุณช้างเขามีแฟนไหมคุณแม่
ถูกฟ้อง
ฮะ
มีเขามีเมียเขามีอะไรไหม
ถามทำไม
กลับไปก่อน
แล้วเขาไม่หึงอ่ะคุณแม่อยู่ห้องคอนโดเดียวกัน
เขาไม่รู้หรอก
เหรอรู้แล้วเนี่ยฮะตอนนี้
ไม่รู้ไม่รู้
เหรอ
อืมคุณแม่ก็ไม่รู้หรอก
แล้วคุณชัยวัฒน์ออกมาพูดเรื่องนี้ทำไมคุณแม่
ก็ได้ไง ไม่รู้เหมือนกันหึงสงสัย
อ๋อหึงเนี่ยฮะ อ๋อ
พูดอยู่นั่นแหละ
อืม
สงสัยจะหึงนะ
ครับ
เออเพราะเขาก็ชอบคุณแม่อยู่
เอา คุณแม่พูดเองนะเนี่ย
ใช่คุณแม่ก็ดูว่าอย่างนั้นแหละ
เขาชอบคุณแม่เหรออะไรที่เขาแสดงพฤติกรรมว่าชอบคุณแม่
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ
อืม อย่างนี้เลยเหรอเสียวแทนนั่นน่ะ
พอคุยโทรศัพท์กับคุณแม่นะไม่ต่ำกว่า2 ชั่วโมงทุกวัน
โอ้โห
อ่า
คุยเรื่องงานกี่ชั่วโมงครับส่วนตัวกี่ชั่วโมง
ผสมกันไปค่ะ
ผสมกันไป
เรื่องส่วนตัวด้วยผสมเรื่องงานอะไรอย่างนี้คุยกันยาวมาก คุยกันทุกวัน